Normal
ใช่เลย
ยังไม่ขึ้นเลยพี่ให้ผมขึ้นก่อนได้ไหม996แต้มแล้วเนี่ย ปล่อยบอกผมขึ้นเลย มันได้หมดเป็นหมดกรรมไหม มันจะแพ้นะพี่คือผมเคยแล้วลองมารอบหนึ่งไง แล้วมันแพ้เลยอ่ะ
เอาที่เว้นไว้พรุ่งนี้นะ
เออพรุ่งนี้3 วันนะ <laughs> ก็จะได้ พี่เล่นดึกไหมล่ะเดี๋ยวผมเล่นด้วยอีกตานึงได้ ถ้าตานี้แพ้เลยนะผมเล่นด้วยตาหน้าพี่เล่นไหม
มาหน้าพี่ก็จะเห็นในเด็กยูโกเหมือนเดิม
ไอเด็กเฮีย
Is my is อีสานแตกมา
It's my little hero the moment hero ใช่ไหม
เฮ้ยเพลงอะไรวะเพลงที่มึงร้องเมื่อกี้
ไอ้ทำอะไรท่านไง
คุณ ใช่
ใช่
ไม่ที่กูจะร้องเนี่ย เดี๋ยวร้องเดี๋ยวตั้งใจร้อง
กูไม่รู้ อ่ะเราจะลองดิ
เพราะมันร้องไงเพราะมันร้องยากอะ
เออแล้วมึงจะแบนสมอลโดเหรอ
Quality Cloud ไม่รู้เหมือนกัน
Your worst decisions
ไม่แบน
มึงเล่นสมอลโดก็ได้
เฮ้ยมาแล้ว
เล่นเร็วดีไหมเอิร์ธเล่นตัวอะไรดี
เอาที่มึงอยากเล่นเลยกูเอามาคอมโบกับจาวัน ร้องไงวะเนี่ย
Nothing gets in. No one gets out.
นี่โนนานานี
อุ้ยแพทหมดเลยเหลือกู กระตาเนี่ย นี่โกะป่าว่ะเอิร์ธเหมือนมึงเลย
มันคือ ภาคหลังหรือก่อน
Run them all down. We're good.
ไฟฟอร์ส
ไฟฟอร์สเออหลังไฟฟ
They're bad.
อร์ส
That's all you need to know.
ก็คือไฟฟอร์สล่มแล้วใช่ปะ
ไฟฟอร์สก่อนยอมรับตรงๆเลย
อีมีนู ไอเฮียเด็กเป็นเกย์
นา
นี่แหละ
กาเมนีนะ
เออ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
โอ้โหไม่ชอบฟังเลย
เรื่องอะไรวะไม่รู้
เอ้า ไม่ใช่พี่นาอูโร อูโร
These sigils are a reminder. Screw my sigils.
เดี๋ยวเกนอะไร
โอ้ โห
เอาแต่ทายเพลงอนิเมะ
ฟังก่อนมึงกูรู้ว่ามึงรู้แล้วจริงกูนะก็ จับได้ละ
You're nothing.
skill ตามมันเยอะจังวะ
ได้ให้กู
ไม่เป็นไรเพื่อนถ้ามันตามแบบกูแฟดเข้าไปสวน เอาวะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องแฟดไม่แฟด
โดนเออ
ได้ปะได้
หน้าสองเลย
โอ้กูอุตส่าห์ฉลาดแล้วนะมึงยังมีบาเรียเลย
Excellence is measured in sacrifice.
แม่งของดี กูรู้ว่าไอ้เหี้ยช่วงนี้ฟังแต่ไหมไทย หัวได้โดนหลอกแต่แค่นอกใจ
ปัง <laughs> นี่โก้อยู่นี่
กวนตีน
ว่ากูล้านได้ไหม
If I trusted people, I need even more armor.
ได้ ก็ก่อนที่มึงจะลาดอะ ไม่ได้คิด
อ๋อโทษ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  คือมึงกลับบ้านแล้ว
ตอนแรกจะกลับแล้วไอ้มันเอากู
Hurt me enough and I'll split your head open.
กระโดด สูงปะ คือตัวเขาโคตรดีตัวแบบ
เขาเคยทำ70แต้มในเกมเดียว
เหี้ยโหดจังวะ เฮ้ยแล้วมันมาจากไหนอะ เอาไอ้เด็ก ว่าไหม รอดให้10 บาทพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืน
Mark where they die. That was close they go.
เออ <laughs> เขียนแม่มึง
Can't tell if I taste metal
ไอ้เหี้ยสโลว์สตัน ที่อะไรสักหนาวะ
or blood.
โดนไอ้นั่นโดน ATR ไอ้
อะไรเพื่อนบอก15ยอมเฮีย
กูมันสนุกเลยยอมเลยวะไอ้น้อง ฮะ โอ้โหเว้ย
เมื่อกี้กวาดพื้นอะ
No one can afford.
กันได้ปะสวย
ยังไม่มีอาเดี๋ยวถ้ามีอาน่าจะสวยกว่านี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อายังไม่มีแต่มีสตัน
ไม่เออจะให้ตาตันนะเมื่อกี้ไม่เป็นไร อาจจะให้มึงอ้อมไปเลย
The helpless fight,
เพราะว่า
the hardened live.
รับมันกลับบ้านแน่นอนอยู่แล้ว
เนี่ยเข้ามาได้นะแต่ว่าไม่น่าคุ้ม
ไม่เอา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 ไม่ผม
อืม
ได้
<laughs> กูไม่เข้าก็มีคนอยากเล่น
I survived the academy. My instructors?
หน้าแฟดเลยเพื่อนเจอจัด
โอ้โหล็อกกู
แล้วมันจับมึงด้วย
มันล็อกกู เนี่ยมันเป็นข้อเสียของไอเวนซับเลยเพราะกูลองวิจัยมาแล้ว แม่งเล่นยากไอ้เหี้ย
Excellence is measured in sacrifice. Or whatever.
Kiss me now Kiss me แล้วกูหลบ
โอ้โหมึงดูไอ้เอิร์ธ
อะไรวะโอ้โหเฮีย จะตาย Get down เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ โห
Noxians aren't the heroes they think they are.
ไหวนะเนี่ยถ้ามึงตาตันให้กูได้
มันนึงรอแล้วไหม
ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มีแอบในพุ่มมันได้นะไม่เห็น
โอ้ย
เห็นแล้ว สวยจัด อะ
ฮะเออเด็กไปปักหวอดเลยเพื่อน
ชิวๆไป อีดอก สันดานยี่ กู
โอ้ยโอ้ ย
ยังพอไปคีบ
Save them.
ได้
ไอ้เฮียนิโก้มันกลายเป็นแบบตัวที่ไม่ค่อยมี damage เป็นตัวชงอะตอนนี้กลายเป็นแบบ damage มหาศาลเลย
เฮ้ย
มันกลายเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยมึงเล่นเก่งอย่างวะ
มันมาผ่านนี่มันต้องช่ำอะไรดับหมดแล้วปะเพราะว่า
เหี้ยมันเก่งจัดเลยเอ้ยมันฉลาดจริงเมื่อกี้
Friends just get in the way.
กูไปเติมใจ
มันมีมันพวกมันก็เหมือนห้องเปลี่ยนชุดอะ
เล่นฉลาดจัดถ้ามันแฟดทำไมวะ
<laughs> ไอ้ควายมึงชมปุ๊บ <laughs> มันน่าจะแฟนมาจาวานปะอะไรอย่างงี้
Duck.
จะเปิดเลยเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอิร์ธเอิร์ธ คีปเรียบร้อย
ได้อยู่ โอ้ยตัวสวยจัดเด็ก ไอ้เหี้ยแล้วมันวิ่งไวมากเลยเย็ดแม่โนอาไม่ละมึง
Learn to trust someone else.
ตีคนนึง ได้หิวจัด ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน สวยเด็ก ตันต่อสวยเพื่อตันอีกสวยไปอีก จะเซฟเขาได้หรือไม่เพื่อมาน้ำหมดแล้ว
โอ้โหแฟดออก
ทีเดียว ดูเลือดสวย นาได้บนอยู่ สวยเด็ก
You're dependable.
เด็กปักให้มันอ้าว ตีมาเพื่อนสตันได้ไหมมีตันปะ
เอิร์ธไม่เข้า
ทุเรศจัดไอ้สัตว์ เว้ย <laughs> เดี๋ยวไม่
ไม่เข้าแม่งเลยมึงดูที่เลขมันดิ มันออกมาว่าก่อนเลยอะ
The rose ripped the magic out of my friends and put it into me.
โอ้โห พี่ชายเคมไว กลับบ้านเลยไปถึง ไปตะกี้มันดีแล้วเว้ย ถ้ามันอยู่แต่แรกอยู่ที่มังกร
7ตัวนะไอ้สัตว์อันนี้7ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 อิมพอร์เตอร์
I fight for the lost, but mostly I just fight.
ลบหมดครับไอ้เอ๋อ เอาไม่มีใครเล่นเหรอ
ไม่มีใครอยู่กูเดินอ้อม ก็ดี
ไอ้เหี้ยคนเรามันก็ต้องมีการเรียนรู้ไอ้เหี้ยเนโก้
So long. I almost forget.
ไอ้เหี้ยนี่ตัวจริงหรือตัวปลอมอ๋อตัวจริงอยู่นู่น
อุ้ยสวยจัดโอ๊ยโอ้โห
ไม่มีอันตี
สวยแล้วสวยแล้ว
ปล่อยแม่งเถอะ ไม่ไหวไม่เป็นไร เฮ้ยมึงหิวอะไรอ่ะ
I'd rather break rules than people.
นี่อ่ะ
มันสวย
มันหิวอะไรของมันวะ
ไม่รู้ มันมุ่งจัดอ่ะ
แต่เมื่อกี้สวยแล้ว
เมื่อกี้สวยแล้วขนาดมึงไม่มีอานะ
เออ
นาถ้าเครดิตนาสวยมาก
โอ้ย หนีอย่างเดียวกูหนีนะ สวยกูรอดละ
เนี่ยนาสวยนาเล่นดีมากเลยอ่ะ
Pay for what happened here. Noxus,
ติดอย่างเดียวติดอะไรเหรอ
Rose,
ติดอะไร
มา
everyone.
ติด15ไม่รู้จะรีบไปไหนพี่ชาย มังกร1 นาทีเดี๋ยวโซนให้
I'll finish this fight. I'm the only one who can.
ไม่เอามันหรอก คลิปแม่งเยอะแปลกๆวะวะ ใช่
ไม่ปกติปกติอันนี้มึง PTSD แล้ว
Next.
อะไรอ่ะจะแพ้แล้วโอ้โห อย่าทักครับอย่าทัก
ขออยากเปลี่ยนสี
ทักปุ๊บผมกลัวไม่ขึ้น เรียบร้อย ป่ามันช็อตป่าช็อก เฮ้ย
Those academy kids are still out there.
เรียบร้อยครับอุปสรรคหนึ่งผมมา
กลับไปเหรอ
แล้วครับ
I'll find them all.
เอ้ยกูมีอันตีมีอัน ตี
I'll save them.
ได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไรเอาคนก็ได้
เดียวไอ้เหี้ยป่ามันยืนเหนืออะไรวะ
จิบหายแล้ว ผมโคตรเบื่อเลยนะตอนชนะมันต้องมีเหตุการณ์อย่างเงี้ย ดูดิครับปัญหาตาแรกกูก็เป็นนะมีคนหลุดอ่ะ
เนี่ยมันต้องเพลงนี้ปะ กูท้อแล้วนะเว้ย <laughs> เวลาอะไร
ก็เซ็งเลยแบบไม่ได้ผิดที่เราด้วยประเด็นคือเราไม่ทำอะไรผิดด้วยซ้ำ
ไปช่วยน้าหน่อยช่วยน้าหน่อย ไปเด็ก
ตามไม่โดนหมด เอิร์ธกูฟรีไปหน่อยฟรีไปหน่อยไอสัตว์ฟรีไปหน่อยไอเหี้ย
Enemy quadra kill. Shut down.
มึงนั่งโคงหอกมานะนาทีนึงแล้ว
กูจะบ้า
เอ้ยเฮียไม่ชอบเลยแพ้ได้เห็นอะไรเงี้ย
ไม่แพ้ไม่แพ้
ไอ้เหี้ย
The people who hurt me are dead. All but one.
จะบอกมาแต่พ่อมันแน่เลย
My mother.
โอเค thank you
I survived the academy. My instructors didn't.
คือที่ให้ค่าเพราะไม่อยากให้มันหลุด
ไอ้เหี้ยมันฟรีอ่ะตัวเนี้ย
เอ้ยพวกมึง แพ้แพ้แพ้เพื่อนอย่าเพิ่งท้อ
เอ้า
Measured in sacrifice.
เอ้า
Into something strong, unbreakable.
เฮ้ยเฮียใจเย็น เทคนิคว่าทางกู
Forgiveness?
แม่งตายแล้วไอ้เหี้ย
Never.
มึงโดนปิดหลังมั้งอะ
ไม่ไปหลังอะ ไปเถอะไปเถอะไม่รอแล้วไม่รอแล้ว ไปดันกลางเดี๋ยวา เอาไว้ยื้อไว้กูยังเชื่อว่าจาวานต้องกลับมาเว้ยไปมันทำได้แค่อย่างเดียวคือการเชื่อแล้ว กูไม่ให้ออกไอ้สัตว์ กูไม่รอดแล้วไปเถอะ
กระโดดมากระโดดมา ได้อยู่รับได้มีอันตีอีก7 วิ7 วิ ดอกเออเอ้า
Can't stop fighting.
มันก็มันตีมึง
จาวานรอแล้ว
ไอ้ที่นี่เขามึนจริงๆฝั่งนู้นมึนอยู่นะถ้าป่ามาคือจะน่าใส่ๆแล้ว
damage อุ้ยเอาแล้วศึกวัดใจ
ตายหนึ่ง
Can't tell if I taste metal.
ต้องเอาไว้ก่อน
ไม่ต้องดูอะแต่เห็นเลือดลดรัวๆก็น่าจะรู้แล้ว โดนซอยไอ้เฮีย อ้าวกูนึกว่าจะเชื่อมต่อ
ไอ้ เด็กๆกูด้วยเมียติเมียติ
Bones shatter and people lie,
อะไรมันไม่เอา
but I can always count on iron.
แล้ว
เมื่อกี้เห็นแอดกลับมา
อุ้ย
อันติได้เลยนะ
เอาแล้ว มันแฝดเข้าไปเอามึงแทน
เอออย่าแม่มึงจะเป็นตัวเหี้ยอะไรนักหนาวะกูอยากรู้ว่ะ ห่วย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแม่งเออ
เมื่อกี้มันแฟดอัดหน้ามึงเลย
ใช่ใช่
Don't get comfy. Friends just get in the way.
มันกำลังกลายเป็นใครสักคนแล้วมาอาเรา เฮ้ยกูดูด
เล่นกัน
โดนฟรีว่ะ สวย
ไม่ได้อ่ะทีมไม่มันไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวเลทมาให้ไม่เป็นไรครับ
ไอ้เหี้ย 4-5ตามหลักแม่งไม่ไหวเว้ย
อ้าว
คุย
ดีนะจาวานก่อนไปเอามังกรให้ตัวหนึ่งถือว่าโอเคอยู่ตัดมังกรไหม
ไอ้
เฮ้ย
The Rose stripped the magic out of my friends and put it
ไม่โอเคทั้งนั้นนะ ถ้ามันไม่อยู่อ่ะ
คิดในแง่ดีดิไอ้เหี้ย
into me. I hate them.
มันตึงมากมาผมขอเมมมาเลยนะครับ
มึงปักก่อนในพุ่มได้ปะ
มันได้แหละแต่ว่าถ้ากูจะตายปะ
เออปักไปเลยไม่ตาย
ลองปะเนี่ยเอาลองปะเนี่ยเอิร์ธ
เฮ้ย โอ้ย
ได้อยู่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 ได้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  ได้ได้
แฟดติดอี แฟดติดบ่อไอ้ยกูแฟดติดมาแฟดติดตรงเนี้ย
ดันกลางดันกลางเลย ไม่ตะกี้ต่อให้มึงไม่ได้แต่มาซาฮามันเอ้ยไม่ใช่มาซาฮาดิคาซาดินอาระเบิดแรงเดียวไง
Rose wanted me to be
จบแล้วไปจบแล้วไปจบแล้ว
Here I am.
ได้เหรอมึงว่า
ไอ้วันเกิดไม่น่าทันแต่ถ้า ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันแอดเกิดแอดเกิดไม่ทันไม่ทัน
เสียแฟดเลยใช่ไหม
But mostly,
ตอนนี้คือแบบทุกคนลิงก์กันด้วยสมองอะกูบอกให้แบบต้องทำงานร่วมกันอย่างเดียวอะไม่งั้นแพ้แน่นอนถ้าทำงานแยกกัน
พวกฝั่งเราหยิบ
ฝั่งเรามันโตร่วมหมดเลยฝั่งเราอะมึงดูดิ
ตัวมาคอมโบกันดีนะกว่า
ต้องบาลอนแล้วเท่านั้น
It's dead and
เอาเต้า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  เออ
I'll finish this
เออชิบหายแล้ว
the only way I can.
ชิบหายแล้วไม่สวยเลย ยืนหลังให้อยู่ยืนหลังให้อยู่
ได้อยู่เด็กเล่นเล่นต่อเล่นต่อ
เด็กดัน เด็กดัน เออเอาเดี๋ยวนี้ก่อน กลับ
ไม่ได้แล้วเด็ก
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปหน้าไอ้เหี้ยนั่นน่าจะรู้แล้วว่าต้องควรเอาใครก่อน จับได้ป่ะทับตัวทับตัว
ได้อยู่ ขึ้นหาแล้ว
เฮ้ยสวยอยู่เด็ก โอ้กูโดนอะไรวะ เฮ้ยสวยสวย อะไรก็ ไอ้กูโดนอะไรวะ
โดนนี่ต่อยปะไอ้ลูกมันอะ
เนโก้
จบได้ปะ
เหี้ยตัว
มึงว่าจบได้ไหม น่าจะจบเลยยากอยู่นะ
ได้ได้ได้ ไหวไหวนานเมียนตีเว้ย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโลกกัน
โอ้ my god เหี้ยเหี้ย
การคิดก่อนเลยเกิดมา เฮ้ยมีตัวอยู่นี่
เอาได้ก่อนเดี๋ยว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 ก่อนเด็กเด็กโผล่เด็กต้องโผล่ มีอันตีให้แต่กูเล่นตรงนี้นะ
มันไม่น่าเล่นต่อแล้วมันไม่น่าเล่นต่อ
The helpless fight, the hardened live.
เอาเลย เอาเลย
เวทคารอคาสดินรอคาสดินก็ได้รอคาสดิน
ได้
โอ้โห เล่นเอาจริงเนี่ยมันเนี่ย
ไปอยู่อะช้ามากเลยไหวปะ
ไหว
สวยอยู่เด็ก สวยสวยเพื่อนสวยสวยมากมาโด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 กลางกลาง สวย
เอ็น กันล่างหนึ่งได้ปะไอ้กันบนหนึ่งไม่ต้องกันแล้วมั้ง
อะไร ไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ป
You watch my back?
ไอ้เหี้ยชนะ3 4 5เหรอไอ้เหี้ยเพื่อนกูโหดเกิน
เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไม่แตกฉันบอกว่าป้อมอ่ะเออเคยคีบชนพอดี
ช้าได้ไอ้เหี้ย
Money in my pocket.
ไอ้เหี้ย4-5ชนะ ลบล้างอาถรรพ์ ไอ้เหี้ยลบล้างอาถรรพ์แล้วขึ้นเพชร
เว้ยจัดไอ้เหี้ยเกมนี้แม่งอย่างกับฮีโร่
ไอ้เหี้ยเกมนี้แบบเกมนี้สุดจัด4-5ชนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูแพ้แล้ว กูแพ้แล้ว ไอ้เหี้ย เหี้ยสิ เฮ้ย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 เหี้ย เฮ้ยแพ้แล้วเว้ย ที่4-5แพ้ได้อ่ะ
มากเก่งมาก
คุณถามจริงชนะไอ้เหี้ยคือตัวเป็นแบบคือ comp ทีมผมมันเป็น comp แบบเล่นด้วยกันอ่ะมันเลยชนะด้วยแหละ ไอเอิร์ธผมกับไอเอิร์ธได้ผมกับนาได้ผมได้กับทุกคนอ่ะเฮ้ย ผมหมายถึงว่าผม combo ได้กับทุกคนอ่ะ